สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจุนพันล้านนะครับเอาพระของหลวงปู่ทาบนะครับ วัดกระบกขึ้นผึ้งนะครับปี 05 เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับ เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ พระหลวงปู่ทาบท่านได้ปลุกเสกตลอดไตรมาสเลยนะครับ3ไตรมาสนะครับ แล้วก็มี พระประธานโดยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ได้รับนิมนต์มาเป็น ประธานในพิธีนะครับและเกจิที่ปลุกเสกในวันนั้นก็มี หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่หลวง พ่อหอมวัดซากหมากหลวงพ่อเย็นวัดบ้านแรง หลวงพ่อรัตวัดหนองกระบอกนะครับทั้งสี่ท่านนี้คือเป็นเกจิแนวหน้าของจังหวัดระยองในสมัยนั้นนะครับ และเป็น นับเป็นครั้งแรกที่หลวงปู่ทิม รับนิมนต์มาปลุกเสกนอกวัดละหารไร่นะครับและท่านได้นั่งปลุกเสก รวดเดียว8ชั่วโมงเต็มๆนะครับโดยไม่หยุดพักฉันน้ำชา ปกติจะลั่นกองทุก2ชั่วโมงนะครับเพื่อให้ พระคุณเจ้าถอนสมาธิพักผ่อนอริยบทและ สารน้ำชานะครับประมาณ30นาทีนะครับ พระเกจิอาจารย์ได้เข้าสมาธินั่งปลุกเสก ตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึงประมาณตี 2ของวันใหม่นะครับ พระที่ดำเนินการจัดสร้างมีทั้งหมด มีเนื้อผงพุทธคุณคุกรักสร้างน้อยนะครับและเนื้อดินและเนื้อดินเผาผสมใบลาน ซึ่งเป็น เนื้อพระทั้งหมดได้ผสมสีผึ้งของหลวงปู่ทาบนะครับ เข้าไปด้วยทุกองค์นะครับ เพราะหลวงปู่ทาบท่านเป็นเกจิระดับหนึ่งเรื่องสีผึ้งนะครับ สีผึ้งของท่าน มี โด่งดังและได้รับความนิยมจาก ลูกศิษย์ลูกหาอย่างมากมายนะครับ พระของ หลวงปู่ทวดนะครับที่หลวงปู่ทาบท่านได้สร้างนะครับผสมด้วยผงวิเศษเก่าของหลวงปู่ทาบ สีผึ้งหลวงของสีผึ้งสีเขียวของหลวงพ่อทาบนะครับและผงปัทมัง อิทธิเจ ของอาจารย์ปฐมอาจสาครนะครับและ ผง คัมภีร์ใบลาน เก่าของท่านนะครับหลวงปู่ทาบนะครับและผงวิเศษของหลวงพ่อบุญมีวัดโพสัมพันธ์ศรีราชาชลบุรีนะครับ ผงดินมงคลและ ของหลวงปู่ทาบนะครับ ผงโยคีฮาเลมวัดสารนาถนะครับสารนาถนะครับอำเภอแกลงหรือผงโสรสมหาพรหมนะครับปี 2499 ที่แม่ชีบุญเรือน ร่วมปลุกเสกและยังได้รับการปลุกเสกจากพระเกจิชื่อดังในสมัยนั้นอีกหลายรูปนะครับล้วนแล้วแต่เป็นพระเกจิสุดยอดทั้งนั้นนะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่า หลวงปู่ทวด มี เนื้อหายังไงบ้างนะครับเอานะครับองค์นี้ เป็นหลังกาบหมากนะครับเป็นองค์ที่ได้รับความนิยมนะครับ นี่นะครับคือหลวงปู่ทวดหลังกาบหมากนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ของ หลวงปู่ทาบนะครับปี05นะครับเป็นพระที่ หายากอยู่นะครับพิมพ์นี้นะครับหลังกาบหมากนะครับ นี่คือหลังกาบหมากนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับนี่มาดูอีกพิมพ์หนึ่งครับพิมพ์ละ ยันอุนะครับของหลวงปู่ทาบนะครับวัดกระบกขึ้นผึ้งนะครับ เป็นพระที่ พิมพ์เป็นรองหลังกาบหมากมานะครับเพราะหลังกาบหมากคือพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นี้พิมพ์รองนะครับ อุตัวนี้นะครับยันอุนะครับอันนี้องค์กลางนี้คือสีผึ้งเต็มเลยนะครับของหลวงปู่ทาบนะครับวัดกระบกขึ้นผึ้ง องค์แรกจะไม่ค่อยมีสีผึ้งเท่าไหร่นะครับส่วนองค์ที่3ก็สีผึ้งจะน้อยหน่อยครับ องค์ไหนที่มีสีผึ้งเยอะก็จะเป็นมันวาวอย่างนี้นะครับ นี่คือพระหลวงปู่ทวด นี่คือพระที่ หลวงปู่ทาบท่านสร้างไว้ปี05นะครับ เป็นหลัง ยันอูนะครับ พระที่ดี และมีพุทธคุณสูงนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่ยุคที่เกจิเรืองนามในระยองสมัยนั้นนะครับ เป็นพระที่ทุกท่านมีพุทธคุณเด่นทุกองค์นะครับแล้วก็มีสีผึ้งของหลวงปู่ทาบนะครับเป็นพระดีราคาถูกนะครับใช้แทน พระ แพงๆได้นะครับ และอย่างหนึ่งเป็นพระหลวงปู่ทวดด้วยนะครับเป็นพระนิรันตรายนะครับแล้วก็โชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เป็นพระที่ดีที่ราคาไม่แพง สามารถเก็บ และเอามาบูชาได้นะครับ วันนี้ผมจุนพันล้านเอามาให้ท่านทั้งหลายได้ศึกษาร่วมกันกับผมนะครับ ว่าพระดีมี คุณภาพและพุทธคุณสูงยังมีอีกเยอะนะครับอันนี้คือหลวงปู่ทวด ของหลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นผึ้งนะครับ ปี05นะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากจุนพันล้านนะครับขอบคุณครับ